Home Around คลิปนี้ค่ะไหมจะพาไปดูบ้านแบบใหม่เพื่อวิถีชีวิตที่ดีและลงตัวในทำเลกรุงเทพ-ปทุมธานี ใกล้ดอนเมืองและทางด่วนด้วยนะคะ Say hi ค่ะทุกคนกลับมาพบกับใหม่นะคะใน Home Around จาก Home Buyer ค่ะ วันนี้รู้สึกสดชื่นมากๆเลยนะคะทุกคนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยใหม่อยู่ที่คลับเฮาส์นะคะซึ่งคลับเฮาส์แห่งนี้ได้แรงบันดาลใจในการออกแบบนะคะมาจากโบสถ์ในชนบทของประเทศสวีเดนเพราะฉะนั้นก็จะถ่ายทอดคลับเฮาส์ออกมาได้สวยงามแล้วก็ดูดีมากๆค่ะที่พามาที่นี่นะเพราะว่าโครงการนี้เนี่ยนะคะจะบอกเลยนะว่าราคาของเขาอะเบามากๆเลยนะและแถมยังใกล้ดอนเมืองนะคะกับบ้านแบบใหม่เพื่อวิถีชีวิตที่พอดีและลงตัวกับโครงการอณาสิริ กรุงเทพ-ปทุมธานีจากบริษัท แสนสิริ จำกัด (มหาชน)ค่ะ ที่โครงการอณาสิริ กรุงเทพ-ปทุมธานีตัวโครงการนะคะอยู่บนถนนกรุงเทพ-ปทุมธานีใกล้ๆกับแยกบางคูวัดค่ะทางเข้าโครงการนะคะจะเข้าทางเดียวกับสนามกอล์ฟ Flora View Golf and Country Club นะคะเดินทางเนี่ยถือว่าสะดวกนะเข้าเมืองหรือว่าออกนอกเมืองค่ะก็ง่ายเพราะว่าใกล้ทางด่วนอุดรรัตยาด่านศรีสมานเพียงแค่15 นาทีเท่านั้นและที่สำคัญค่ะยังใกล้ดอนเมืองมากๆด้วยนะคะเพียงแค่ใช้เส้นสรงประภาเชื่อมต่อออกทางฝั่งวิภาวดีก็ถึงแล้วแหละหรือว่าจะเดินทางไปเมืองทองธานีหรือถนนแจ้งวัฒนะก็สะดวกนะคะซึ่งตัวโครงการเนี่ยนะอยู่ในเขตเมืองปทุมธานีด้วยที่สำคัญใกล้กับแหล่งงานในนิคมอุตสาหกรรมบางกระดีอีกด้วยค่ะมาดูรอบๆโครงการกันบ้างดีกว่านะคะว่ามีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบแค่ไหนค่ะเริ่มจากโรบินสันศรีสมานเดอะไนน์เซ็นเตอร์ติวานนท์บิ๊กซีปทุมธานีโลตัสปทุมธานีและเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะค่ะส่วนโรงเรียนที่อยู่ใกล้ๆกับโครงการนะคะก็จะมีโรงเรียนสาธิตปทุมโรงเรียนเซนต์ฟรังซิสเซเวียโรงเรียนนวมินทราชินูทิศหอวังนนทบุรีและมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ ส่วนโรงพยาบาลนะคะถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายก็ต้องโรงพยาบาลกรุงสยามเซนต์คาร์ลอสและโรงพยาบาล World Medical Center ก็อยู่ใกล้ๆกับโครงการด้วยล่ะค่ะ มาถึงที่โครงการนี้นะคะก็ต้องพบกับระบบรักษาความปลอดภัยเป็นอย่างแรกค่ะระบบรักษาความปลอดภัยของที่นี่นะคะเป็นแบบ Live 24 ค่ะซึ่งเป็นมาตรฐานจากทางแสนสิรินะคะเป็นบริการด้านความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงทุกจุดของโครงการค่ะส่วนการเข้าออกของโครงการนะคะลูกบ้านที่นี่ค่ะจะเข้าออกด้วยระบบ RFID Sensor ส่วนผู้มาติดต่อนะคะคือระบบ VMS System นะคะซึ่งระบบนี้ค่ะจะมีการตรวจสอบนะคะบันทึกข้อมูลอย่างแม่นยำนะคะและก็รวดเร็วโดยที่ผู้มาติดต่อนะคะไม่ต้องทิ้งบัตรประชาชนไว้ที่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนั่นเองนะคะส่วนอีกหนึ่งสิ่งนะคะซึ่งถือว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่นั่นก็คือ Digital Fence นั่นเองนะคะลักษณะการทำงานของเขานะคะคือรั้วไฟฟ้าค่ะซึ่งตั้งอยู่บนรั้วของโครงการนะคะหากมีการบุกรุกนะคะก็จะมีสัญญาณนะคะส่งมายังที่ป้อมของรปภ.นั่นเองค่ะ เริ่มกันที่คลับเฮาส์เลยค่ะ ทุกคนค่ะคลับเฮาส์นี้อย่างที่ได้บอกไว้นะว่าได้รับแรงบันดาลใจในการออกแบบมาจากโบสถ์นะคะ ในชนบทของประเทศสวีเดน เพราะฉะนั้นก็จะมีความเรียบง่ายนั่นเองนะคะ แต่ว่ามีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นมากๆเลยนะ ถ้าอยู่ที่นี่นะคะก็จะสังเกตเห็นเลยได้อย่างชัดเจนว่าเขาก็จะมีความโค้งมนนะคะ อยู่ตามส่วนต่างๆของคลับเฮาส์ซึ่งส่วนตัวใหม่เป็นคนชอบมากๆนะ แล้วก็ดูโปร่งมากๆเลย แล้วก็ให้สีที่แบบโทนสีออกแบบฟ้าๆอมน้ำเงินนิดๆเนาะ และที่สำคัญเนี่ยคลับเฮาส์นะอยู่ตรงกลางของพื้นที่ของโครงการเลยนะคะ แล้วก็ยังแถมเชื่อมกับพื้นที่สีเขียว ซึ่งเป็นสวนส่วนกลาง เพราะฉะนั้นนะคะเราก็สามารถใช้พื้นที่ของคลับเฮาส์เนี่ยได้อย่างเต็มที่เลยเนาะ อีกอย่างหนึ่งนะคะในพื้นที่ของคลับเฮาส์ตรงนี้ต้องบอกว่าด้านซ้ายมือตรงนี้เนี่ยจะเป็นสระว่ายน้ำของที่นี่ใหญ่จริงๆนะคะ เพราะว่ามีความยาวถึง 23 เมตรด้วยกัน ออกกำลังกายได้แบบเต็มที่มากๆเลยนะคะ หรือว่าจะว่ายน้ำแบบพักผ่อนก็ได้สระว่ายน้ำที่นี่เป็นระบบเกลือนะคะ แล้วก็แยกสระเด็กเอาไว้ให้เพื่อความปลอดภัยด้วยละค่ะ จะว่ายน้ำจะนั่งพักผ่อนก็ได้ เพราะว่าถัดกันมานี่นั่นคือในส่วนที่หมายอยู่ตรงนี้นะคะเขาจะมีเก้าอี้นะคะไว้ให้นั่งพักผ่อนได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะนัดเพื่อนมานั่งพูดคุยตรงนี้นะคะ หรือว่ามานั่งรอนะคะ สมาชิกในครอบครัวเนี่ยใช้พื้นที่ส่วนกลางตรงนี้ก็ได้แบบสบายๆเลยค่ะ อันนี้คือส่วนข้างหน้าเนาะเดี๋ยวหมายจะพาเข้าไปดูข้างในดีกว่าว่าคลับเฮาส์ที่นี่เนี่ยบอกไว้เลยนะว่าเขารองรับทุกกิจกรรมของครอบครัวจริงๆนะคะ มีอะไรบ้างไปข้างในกันค่ะ ด้านในของ Clubhouse นะคะก็มีฟิตเนสค่ะ ที่นี่เนี่ยมีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการเข้าไปใช้ฟิตเนส นั่นก็คือการสแกนใบหน้านั่นเองค่ะ ข้างในฟิตเนสนี้นะคะ ทุกคนค่ะก็มีอุปกรณ์เครื่องเล่นที่ครบครันมากๆเลยนะ จะ weight training ก็ได้จะโยคะก็ได้หรือว่าจะ cardio ก็ได้นะคะ ออกกำลังกายไปนะคะ ในโซนนี้เนี่ยก็สามารถที่จะมองเห็นวิวที่เป็นสวนขนาดใหญ่นะ แล้วก็สระว่ายน้ำที่สำคัญนะคะ ในห้องฟิตเนสนี้นะคะจะรู้สึกไม่อึดอัดเลย เพราะว่ารอบด้านทุกด้านของเขานะคะ ก็จะเป็นช่องแสงหรือว่ากระจกบานใหญ่ในทุกๆผนังเลยละค่ะ
Bedroom apartment. I wanna fly away, wanna leave this place. Please don't, please don't make me stay. Please don't make me stay. Oh, I wanna fly away, 'cause I kinda hate this place.
และสำหรับพื้นที่ส่วนกลางของที่นี่นะคะ ถือว่ามีพื้นที่สวนสีเขียวขนาดใหญ่เลยล่ะค่ะ ที่ลูกบ้านนะคะ สามารถที่จะมาออกกำลังกายได้ทั้งตอนเช้า หรือว่าเดินเล่นในตอนเย็นแบบสบายๆ และแถมรอบๆสวนนะคะ ยังมี jogging track เอาไว้ให้ได้วิ่งออกกำลังกายอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ด้านนี้ค่ะยังเป็นสนามเด็กเล่นนะคะ ให้เด็กๆนะสามารถที่จะมาเสริมสร้างจินตนาการนะคะ มีความสนุกสนานเพลิดเพลินตรงโซนนี้ได้ และก็เสริมสร้างพัฒนาการให้ร่างกายแข็งแรงได้อีกด้วย อีกหนึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะ ในพื้นที่สวนส่วนกลางก็คือมุมนี้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นแสนสิริ Backyard นั่นเองนะคะ ถือว่าเป็น community สีเขียวนะคะ เพื่อให้ลูกบ้านเนี่ยนะได้มาใช้สวนส่วนกลางตรงนี้เนี่ยนะคะ ในการปลูกผักสวนครัวต่างๆ เหมือนสวนหลังบ้านของเราอะเนาะสามารถที่จะเก็บผักสวนครัวต่างๆนำไปประกอบอาหารที่บ้านได้ค่ะ เห็นส่วนกลางแบบนี้แล้วไม่บอกเลยนะว่าค่าส่วนกลางที่นี่นะคะ เพียงแค่ 35 บาทต่อตารางวาเท่านั้นเองค่ะ ที่อณาสิริกรุงเทพ-ปทุมธานีนะคะ พัฒนาบนที่ดิน 49 ไร่ด้วยกันนะคะ เป็นบ้านแฝดแล้วก็บ้านเดี่ยวจำนวน 272 ยูนิตค่ะ คอนเซปต์ของโครงการนี้นะคะ นั่นก็คือความพอดีที่ลงตัว Feel Just Right อณาสิริบ้านที่ออกแบบมาจากความเข้าใจนะคะ ว่าทุกคนเนี่ยก็ต่างตามหาความสมดุลนะคะ และก็ความพอดีในการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ทั้งในเรื่องของการพักผ่อนและก็การทำงานค่ะ สำหรับแบบบ้านของที่นี่นะคะ ก็มีให้เลือกด้วยกัน 3 แบบนะ เริ่มกันที่แบบแรกค่ะ ชื่อว่า Wisby เป็นบ้านแฝดที่ดินเริ่มต้นอยู่ที่ 35 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 138 ตารางเมตร ฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ และจอดรถได้ 2 คันนะคะ ใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยค่ะ จะเป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้นที่ชื่อว่า Nora Plus ที่ดินเริ่มต้นอยู่ที่ 50 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 151 ตารางเมตร ฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถค่ะ และมาดูแบบสุดท้ายกันนะคะ กับหลังใหญ่ที่สุดในโครงการ เป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้นค่ะ ชื่อว่าโทซาที่ดินนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ 50 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 180 ตารางเมตร ฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 3 ที่จอดรถละค่ะ สำหรับหลังที่ไหมจะพามาดูนะคะ ก็คือหลังนี้ละค่ะ ชื่อว่าวิสบี้นะคะ เป็นบ้านแฝดที่ดินนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ 35 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 138 ตารางเมตร ฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะคะ จอดรถได้ 2 คันค่ะสำหรับบ้านใหม่หลังนี้นะคะ ต้องบอกว่าเขาออกแบบนะคะ พื้นที่ใช้สอยไว้อย่างคุ้มค่า แล้วก็ฟังก์ชันนะคะ ได้อย่างลงตัว และสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้ตามรูปแบบการใช้งานของเรานั่นเองนะคะ เข้ามาดูดีกว่าค่ะ สำหรับบ้านแฝดที่นี่นะคะออกแบบไว้น่ารักมากๆนะ เดี๋ยวเราจะเริ่มตั้งแต่ด้านหน้านะคะ ด้านหน้าเนี่ยคือจอดรถได้ 2 คันอย่างที่บอกไว้นะคะ แบบสบายๆเลยเนาะ สำหรับประตูทางเข้าบ้านนะคะ โครงการให้เป็นประตูกระจกสไลด์บานใหญ่แบบนี้ค่ะ แถมยังติดฟิล์มกระจกเขียวตัดแสงไว้ให้ด้วยนะคะ ข้อดีก็คือลดรังสี UV นั่นเองนะคะ แล้วก็ทำให้ในบ้านของเรานี่นะคะรู้สึกเย็นสบายค่ะ เข้ามาด้านในตัวบ้านนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ common area นั่นเองนะคะ ซึ่งในบ้านจริงเนี่ยนะคะ ทุกคนค่ะก็คือจะต่อกันไปหมดเลยนะคะ ไม่มีอะไรมาขวางกั้นนะคะ หรือว่าฉากอย่างที่เราเห็นนี้ อันนี้ก็คือตกแต่งให้ดูเป็นตัวอย่างเนาะ แล้วก็เป็นพื้นที่ไว้สำหรับที่ทุกคนในครอบครัวจะมานั่งพูดคุยพักผ่อนกันนั่นก็คือส่วนของ living ตรงนี้นะคะ Floor to ceiling ด้านในบ้านจะอยู่ที่ 2.65 ด้วยกันนะคะ ระยะในการดูทีวีเนี่ยจากโซฟาจนถึงทีวีนะคะ ก็วางได้เลยนะประมาณสัก 40-50 นิ้วได้อย่างสบายๆเลย และที่ด้านในที่ทุกคนเห็นนะคะว่ามันโปร่งขนาดนี้แล้วก็แสงได้อย่างสบายตาและสว่างขนาดนี้ นั่นเป็นเพราะว่าบ้านหลังนี้นะคะ มีประตูกระจกสไลด์บานใหญ่รวมถึงหน้าต่าง เพื่อทำให้แสงเข้ามาด้านในบ้านอย่างทั่วถึงนั่นเองค่ะ ส่วนมุมตรงนี้นะคะก็วางโต๊ะรับประทานอาหารนะคะ อย่างโครงการเนี่ยออกแบบมาให้ดูนะคะ ว่าวางโต๊ะทรงกลมแบบนี้เพื่อให้เข้ากับสไตล์ของบ้านนั่นเองนะคะ ทุกคนโต๊ะวงกลมเนี่ยวางได้ประมาณสัก4ที่นั่ง ถ้าในความเป็นจริงอ่ะ 4-6 ที่นั่งก็ได้สบาย และแถมด้านข้างนะคะ ยังมีประตูกระจกสไลด์บานใหญ่ที่สามารถออกไปบริเวณด้านข้างบ้านได้ด้วยสำหรับพื้นที่โครงการให้มานี้นะคะ ก็เป็นกระเบื้องแกรนิโตขนาด 60 x 60 เซนติเมตรนะคะ ดูแลรักษาและทำความสะอาดง่ายค่ะ ถัดจากโต๊ะรับประทานอาหารก็เป็นส่วนของห้องครัวนะคะ ซึ่งในบ้านมาตรฐานเนี่ยทางโครงการนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่โล่งนะคะ ทุกคนค่ะแต่ถ้าใครอยากได้ห้องครัวที่เป็นสัดส่วน เวลาทำอาหารแล้วกลิ่นจะไม่ออกไปที่โซนด้านนอก แนะนำนะว่าสามารถจะทำฉากกั้นแบบนี้นะคะ เลื่อนปิดได้เลย ทีนี้ในส่วนพื้นที่ของห้องครัวนะคะ ก็มีขนาดกว้างมากๆนะคะ อย่างเนี้ยโครงการทำให้ดูว่าเป็นครัวลักษณะที่เป็นตัว L เนาะและ floor to ceiling ชั้นล่างนะคะ 2.65 เพราะฉะนั้นในบริเวณด้านบนเนี่ยนะคะ ก็สามารถที่จะ build ตู้เก็บของได้ มุมด้านนี้นะคะ วางตู้เย็นขนาดใหญ่ไว้แบบนี้ได้ และในส่วนของห้องครัวนะคะ ก็มีหน้าต่างที่สามารถเปิดระบายอากาศนะคะ ได้ถึง2ฝั่งค่ะ นี่คือด้านหลังและด้านข้าง ในห้องครัวนี้ค่ะยังมีประตูนะคะ เพื่อเชื่อมออกไปบริเวณลานซักล้าง ด้านหลังเนี่ยจะมีขนาดประมาณ2เมตรด้วยกันค่ะ มาถึงห้องนอนที่ 4 กันนะคะ ไหมจะบอกเลยนะว่าที่โครงการอณาสิริกรุงเทพ-ปทุมธานีแบบนี้ที่ไหมพามาดูนี่นะคะ ห้องนอนที่ 4 ค่อนข้างกว้างมากๆนะคะ ถึงขนาดที่สามารถวางเตียงประมาณ 5 ฟุตได้อย่างสบาย ถ้าบ้านไหนมีผู้สูงอายุห้องนี้ก็เหมาะมากๆเลยที่จะเป็นห้องนอนของผู้สูงอายุนะคะ เพราะว่ามีหน้าต่างนะคะถึง2ฝั่งด้วยกันด้านหลังนะคะ แล้วก็ด้านหน้าของบ้านที่หันออกไปมองเห็นบริเวณด้านหน้าบ้านนั่นเองนะคะแต่ถ้าใครนะคะที่ชื่นชอบการทำงานที่บ้านแล้วก็ห้องนี้ก็สามารถปรับเปลี่ยนเป็นห้องทำงาน เป็นห้องคาราโอเกะก็ได้ แล้วแต่ตามสไตล์ของผู้อยู่นั่นเองค่ะ มาดูฟังก์ชันสุดท้ายของชั้น 1 กันนะคะ นั่นก็คือห้องน้ำนั่นเองค่ะ ห้องน้ำนี้นะคะเป็นฟังก์ชันที่สามารถที่จะอาบน้ำได้เลยนะคะ ลักษณะหน้าตาภายในห้องน้ำก็เป็นแบบนี้ แต่ว่าห้องน้ำเนี่ยอยู่ใต้บันได แต่มีขนาดที่โปร่งนะคะ แล้วก็ไม่อึดอัดที่สำคัญค่ะ มีหน้าต่างที่สามารถเปิดระบายอากาศ และชั้นวางของแบบนี้สะดวกสบายมากๆค่ะ อีกหนึ่งความปลอดภัยที่มีให้ในโครงการนี้นั่นก็คือนี่ค่ะเป็น magnetic sensor นะคะ สัญญาณกันขโมยที่จะติดตั้งให้นะคะ ในทุกๆหลังค่ะ ติดตั้งอยู่ที่ประตูแล้วก็หน้าต่างนั่นเองค่ะ หากมีการเปิดปิดประตูนะคะ สัญญาณนี้ก็จะแจ้งเตือนนั่นเองค่ะ มาถึงชั้น 2 กันค่ะ มุมตรงนี้เนี่ยใหม่แอบชอบเป็นการส่วนตัวนะคะ ซึ่งบ้านมาตรฐานเนี่ยนะก็ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่อเนกประสงค์นะคะ แต่ว่าโครงการนี้เขาก็ออกแบบให้ดูนะว่าจริงๆสามารถบิ้วเป็นโซฟาน่ารักน่ารักแบบนี้ไว้มานั่งพักผ่อนมุมนี้ก็ได้ค่ะ ไปดูส่วนอื่นกันบ้างดีกว่าที่ชั้น 2 เนี่ยนะคะเขาก็จะแบ่งเป็นห้อง Master Bedroom นะคะ แล้วก็อีก 2 ห้องนอนนะคะ โดยพื้นชั้น 2 ที่โครงการให้นะคะ ก็จะเป็นพื้นลามิเนตลายไม้แบบนี้แหละค่ะ ส่วนห้อง Master Bedroom ก็จะอยู่บริเวณโซนด้านหน้าของบ้านนั่นเองค่ะ มาถึงห้อง Master Bedroom กันค่ะ ที่นี่เนี่ยจัดฟังก์ชันต่างๆ ให้ปรับเปลี่ยนได้ตามใจของผู้อยู่จริงๆนะคะสำหรับห้องนอนใหญ่หลังนี้เนี่ยนะคะ ต้องบอกเลยว่าจริงๆเนี่ยสามารถวางที่นอนนะคะประมาณ 5-6 ฟุตได้ แล้วก็มีพื้นที่นะคะไว้สำหรับวางชั้นวางทีวีที่ปลายเตียงได้ มีโต๊ะข้างเตียงได้ถึง 2 ฝั่ง และมุมนี้เนี่ยนะคะก็จะมีหน้าต่างนะคะเพื่อรับแสงได้ถึง 2 ฝั่งอีกด้วยนะคะ ที่สำคัญในโซนนี้ที่ใหม่อยากนำเสนอมากๆนั่นก็คือพื้นที่ของ Walk-in Closet นั่นก็คือห้องแต่งตัวนั่นเอง โดยปกติทั่วไปแล้วว่าถ้าเป็นยุคนึงอ่ะเขาก็อยากจะบิวเป็นตู้เสื้อผ้าใช่ไหมแต่เนื่องจากดีไซน์ของโครงการนี้เขาตอบโจทย์สำหรับคนรุ่นใหม่เนี่ยจึงออกแบบไอเดียมาให้เป็นตู้เสื้อผ้าแต่ทำเป็นราวแขวนแบบนี้นะคะ ที่มาพร้อมกระจกไว้สำหรับแต่งตัวได้ในตัวก็เป็นไอเดียที่เก๋มากๆเหมือนกันนะ และแสงก็เข้าจากด้านข้างได้อีกหนึ่งช่องทางค่ะ ห้องน้ำในห้อง Master Bedroom นะคะก็หน้าตาประมาณนี้ล่ะค่ะทุกคนแยกระหว่างโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งนะคะ แถมยังมีช่องแสงนะคะ ไว้สามารถที่จะเปิดระบายอากาศได้อีกด้วยค่ะ มาถึงห้องนอนที่ 2 และห้องนอนที่ 3 กันค่ะทุกคนค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยจะบอกว่าในบ้านมาตรฐานนะตรงนี้เป็นห้องนอนที่ 2 และห้องนอนที่ 3 นะ แล้วก็มีผนังเบานะคะกั้นอยู่แต่ว่าโครงการนี้นะคะเขาได้ปรับเปลี่ยนนะคะนำผนังเบาตรงนี้ออกจึงรวมทั้ง 2 ห้องมาด้วยกันนะคะทำให้ห้องนี้เนี่ยกลายเป็นห้อง Master Bedroom อีก 1 ห้องนะคะ เปรียบเสมือนมี Double Master Bedroom เลยล่ะค่ะ ซึ่งข้างในนี้ก็สามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันได้อย่างที่บอกไว้ตามความต้องการของผู้อยู่อาศัยนะคะ ที่นี่เนี่ยวางเตียง 2 ชั้นแบบนี้ได้น่ารักมากที่ชอบอย่างหนึ่งคือตรงนี้มีมุมที่เข้าไปข้างในนะคะ อาจจะบิวเป็นตู้เก็บของนะคะ หรือว่าใครที่อยากได้เป็นมุมทำงานเงียบๆก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนมุมนี้ได้อย่างสบายค่ะ มาถึงห้องน้ำที่ห้องนอนที่ 2 และห้องนอนที่ 3 จะใช้กันนะคะ โดยบ้านมาตรฐานนี่นะคะหมายต้องบอกก่อนว่ามีประตูทางเข้าออกในแค่ทางเดียวคือช่องด้านนี้นะคะ แต่เนื่องจากเขาปรับเปลี่ยนในห้องนอนนี้นะคะ เป็น 1 ห้องใหญ่ๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงทำทางเข้าออกประตูห้องน้ำนะคะ ได้ถึง 2 ทาง จริงๆไอเดียเนี่ยหมายถือว่าเก๋นะ แล้วก็มีลูกเล่นต่างๆในห้องน้ำที่ใช้เรื่องของโทนสีออกมา ได้ถูกใจวัยรุ่นมากๆ แยกโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งนะคะ หน้าตาห้องน้ำก็ประมาณนี้ค่ะ มีช่องแสงระบายอากาศที่สามารถเปิดได้ลดความอับชื้นในห้องน้ำนั่นเองค่ะ ถูกใจใช่ไหมคะสำหรับแบบบ้านวิสบี้นะคะ หลังนี้เนี่ยนะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในแบบบ้านของโครงการอณาสิริกรุงเทพ-ปทุมธานี เป็นบ้านที่ฟังก์ชันครบนะคะ เหมาะกับครอบครัวเริ่มต้นไปจนถึงครอบครัวขยายนะคะ ฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำและจอดรถได้ 2 คัน ราคาเริ่มต้นดีมาก ๆ เลยนะ อยู่ที่ 3,890,000 บาทเท่านั้นเอง และสำหรับใครนะคะที่อยากจะได้บ้านนะคะที่มีพื้นที่มากขึ้นหรือว่าเป็นบ้านเดี่ยวนะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยมีทั้งบ้านแฝดแล้วก็บ้านเดี่ยวเนาะ บ้านเดี่ยวนะคะ พื้นที่ใช้สอยจะเริ่มต้นตั้งแต่ 151 ตารางเมตร ไปจนถึง 180 ตารางเมตรนั่นเองค่ะ ก็แวะมาดูกันได้เลยนะคะสำหรับโครงการอณาสิริกรุงเทพ-ปทุมธานีเหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่มากๆค่ะ แต่ไหนๆใหม่ก็มาแถวนี้แล้วนะคะ คอนเซปต์ของเรา Home Around ก็ต้องพาทุกคนไปหาของกินอร่อยๆ ซึ่งตอนนี้ท้องของใหม่ก็ร้องแล้ว จะพาทุกคนไปหาอะไรอร่อยๆที่ไหนนะคะ ตามใหม่ไปเลยดีกว่าค่ะไป ถึงแล้วค่ะทุกคนกับร้านกาเดน่าคาเฟ่นะคะ ร้านนี้เนี่ยนะห่างจากโครงการนะคะ ประมาณไม่กี่นาทีเท่านั้นเองนะคะ เราก็มาฝากท้องหาอะไรอร่อยๆทานกันที่นี่ เป็นคาเฟ่สไตล์บ้านสวนค่ะ ที่เข้ามาข้างในคือบรรยากาศเหมือนแบบว่าเราหลุดออกมาอยู่ในสวนหลังบ้านแล้วร่มรื่นมากๆนะคะ ที่นี่อาหารตัด feel ของเขาเลยทุกคนค่ะเป็นอาหารใต้ค่ะ แต่ feel สไตล์บรรยากาศแบบบ้านสวนคาเฟ่อุ้ยจะเป็นยังไงนะอุ้ยอุ้ยมีขนมจีนน้ำยาปูด้วยอ่ะเข้าไปดีกว่า ดูสิคะอาหารใต้มาแล้วกาเดียนาคาเฟ่ร้านนี้ ที่เลือกมาเนี่ยนะคะ ทุกคนจะบอกเลยนะว่าทำให้คิดถึงแบบว่าภาคใต้ของใหม่มาก ทีเด็ดแรกอันนี้คือน้ำชุบน้ำยำนะคะ feel ก็คือเหมือนน้ำพริกนั่นแหละ แต่เขาเรียกน้ำชุบนะคะ ที่ขาดไม่ได้นะคะทางบ้านใหม่ก็คือต้องมีไข่เจียว อันนี้ก็เลยเลือกเป็นไข่เจียวปูนะคะ ทานคู่กับแกงส้มค่ะ แกงส้มอันนี้เป็นแกงส้มหน่อไม้ปลากระพงอุ้ยสีแกงส้มอะคือเลิศมาก กรุงเทพชอบเรียกแกงเหลืองนะคะ อันนี้เป็นกุ้งกะปิสตอนะคะ ขาดไม่ได้อาหารใต้ต้องเป็นใบเหลียงผัดไข่นะคะ ที่ขึ้นชื่อเลยอีกอย่างหนึ่งนะคะ นี่ก็จะเป็นขนมจีนนะคะ น้ำยาปูค่ะ แล้วก็เป็นแกงเขียวหวานนะคะ แกงเขียวหวานพริกสดนะคะ แล้วก็โรตีกรอบนั่นเองนะคะ สุดท้ายอันนี้ก็จะเป็นเส้นหมี่กระเฉดกุ้ง น้ำชุบน้ำยำนะคะ นี่เหมือนน้ำพริกนะฟิลแต่ว่าเนี่ยคือเป็นกุ้ง ที่เนี่ยเขาก็จะมีโซนที่นั่งหลายโซนมากนะคะ โซนที่เรานั่งเนี่ยค่อนข้างที่จะ private นิดนึง แล้วก็มีโซนต่างๆ แล้วก็มีในห้องแอร์นะคะ ใครอยากอยู่ outdoor indoor ได้หมดเลย หมูฮ้องค่ะ อันนี้ทางร้าน recommend มานะคะ บอกว่าเฮ้ยใยไหม อาหาร feel ภูเก็ตอะที่ขาดไม่ได้ต้องมีหมูฮ้องนะคะ จริงๆ พวกนี้ก็คือเป็น signature ที่ขึ้นชื่ออยู่แล้วเนาะ แต่เขาแนะนำมา ดูซิเป็น3ชั้นแบบ ฉ่ำๆหอมๆมาเนื้อฉ่ำๆ อีกอย่างหนึ่งค่ะ อยู่ดีๆ เมนูก็งอกมาทุกคนคะเนื้อผัดเคยดูสิ จริงๆมันคือกะปิแหละ แต่ไหมเรียกเนื้อผัดเคย หอมรันจวนใจมากเลย โอ้โห อิ่มอร่อยมากๆนะคะ เป็นว่าถ้าใครนะคะอยากมาสัมผัสความอร่อยแบบนี้ก็แวะมาได้นะคะ ที่ร้านกาเดน่าคาเฟ่นะคะ ร้านนี้เนี่ยเปิดตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นนะ หยุดวันจันทร์นะคะ ที่จอดรถมีแน่นอนใครอยากสัมผัสอาหารใต้ที่วัตถุดิบส่งตรงมาจากทางใต้แวะมาได้ search Google Map ก็ขึ้นนะคะ และที่สำคัญ Home Around ของเราวันนี้นะคะ เอาเป็นว่าใครที่อยากได้โครงการบ้านในทำเลดีๆ ใกล้ทางด่วนใกล้ดอนเมืองนะคะ และที่สำคัญเป็นโครงการคุณภาพจากทางบริษัท แสนสิริ จำกัด (มหาชน) บอกเลยนะว่าโครงการอณาสิริ กรุงเทพ-ปทุมธานีโครงการนี้ตอบโจทย์มากๆนะคะ แถมราคาก็ดีด้วยสำนักงานขายนะคะ เปิดตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นนั่นเองค่ะ มีโอกาสก็แวะไปได้นะคะสำหรับโครงการอณาสิริ กรุงเทพ-ปทุมธานีเสร็จเรียบร้อยก็แวะมาฝากท้องที่กาเดน่าคาเฟ่นะคะ วันนี้ Home Around ของไหมพาไปครบจบเรื่องบ้านและจบที่ร้านอาหารอร่อยๆแบบนี้แล้ว ครั้งหน้าจะพาไปดูโครงการไหนที่น่าสนใจอ้อฝากนิดนึง อยากให้ไหมพาไปดูโครงการไหนก็ลอง inbox มาบอกกันได้นะคะ วันนี้ไหมลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย